รับทานยาประมาณ1อาทิตย์ตัวเหลืองก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้น คุณหมอที่นู่นก็เลยแปลกใจว่าไปทำอะไรมา
การรักษาเป็นที่น่าพอใจกับตัวเองมากเลย ก่อนที่จะมาที่นี่จะเหลืองกว่านี้เยอะมากค่ะ หน้าเหลืองตัวตาเหลืองอะไรอย่างนี้เลยอะค่ะ
เกินคาดนะคะ การรักษาดีมาก แล้วยาเนี่ยแกจะค่อยๆปรับให้ตามร่างกายของเรา จะไม่มีการแบบผีผามที่จะให้ยาหนักเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่มารักษาก็มีตัวเหลืองตาเหลืองค่ะ แล้วก็ปัสสาวะเป็นสีเหลือง
อาการที่แสดงก็คือมีอาการท้องอืด อาหารไม่ย่อย ทานอาหารได้แบบว่าได้น้อย หน้าเราอะค่ะ เหลือง ตาเหลืองนิดหน่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีผมร่วงเยอะมาก
มีคนแนะนำให้มาตรวจสุขภาพค่ะ แต่ว่าเรามีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับ แล้วก็เรื่องไม่หิวข้าว
เริ่มแรกจะเป็นทานเข้าไปแล้วมันเหมือนกรดไหลย้อนนะคะจุกที่จุกเสียดอะค่ะ ทีนี้ก็เลยไปหาหมอที่คลินิก คลินิกก็จะฉีดยา แล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อมารับประทานค่ะ พอเรามาทานได้ประมาณวันสองวัน เราก็เลยเริ่มเหลืองตัวเหลืองกระทันหันเลยค่ะ ไม่ใช่ค่อยๆเหลืองคือเหลืองเราตื่นมาเรามันผิดปกติค่ะ
ก็รักษากับแพทย์แผนปัจจุบันด้วยค่ะ ก็คือมีทานยาปรับอาหารกับแพทย์แผนปัจจุบัน แล้วก็มีการไปเข้าคอร์สขับนิ่ว แต่ว่ามันไม่ค่อยประสบความสำเร็จ ซึ่งคุณหมอเคยแนะนำให้ไปผ่าตัดเอานิ่วออก แต่ว่าเรามีความแบบค่อนข้างกลัวก็เลยเอาไว้ก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรา search ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตก่อน ว่าเอ้ยมันจะมีการรักษาแบบยังไงอีกที่มันไม่ต้องผ่าตัด เราก็เลย search หาข้อมูลแล้วมันก็มาเจอ Huachiew แพทย์แผนจีนนะคะ
โรคดีซ่านนะคะก็คือที่ปกติเราจะรู้จักกันว่าตัวเหลืองตาเหลืองหมายถึงว่าเราจะมองเห็นคนนี้ผิวเป็นสีเหลืองเลยไม่ใช่แบบว่าแบบซีดอมเหลืองอย่างเงี้ยจะไม่ใช่นะคะซึ่งมีอีกอาการหนึ่งก็คือเรียกว่าปัสสาวะเหลืองอาจจะเหลืองเข้มถึงขั้นชาแก่ๆเลยค่ะสาเหตุการเกิดโรคค่อนข้างเป็นไปได้หลายสาเหตุนะคะก็คือว่ามีค่าบิลิรูบินในเลือดสูงหรือว่าค่าเหลืองค่ะสูงในเลือดนะคะเลยไปเกาะตามเนื้อเยื่อต่างๆเลยทำให้มีภาวะผิวเหลืองนั่นเองซึ่งอาจจะเกิดจากโรคที่เป็น1การติดเชื้อไวรัสหรือว่าไวรัสตับอักเสบบีตับแข็งโรคจากตับหรือถุงน้ำดีท่อถุงน้ำดีอุดตันหรือการติดไข้ไทฟอยด์นะคะที่ทำให้เม็ดเลือดแดงแตกมากกว่าปกติทำให้สารบิลิรูบินออกมาในเลือดมากขึ้นทำให้ร่างกายขับไม่ทันเปลี่ยนเป็นผิวเหลืองได้หรืออาจจะเป็นโรคทาลัสซีเมียก็มีผลเช่นกันค่ะคือโดยปกติอะค่ะหมอจะต้องมีการวินิจฉัยโรคนะคะของทางแพทย์แผนจีนก็คือ1เรารู้กันก็คือการแมะการดูลิ้นดูชีพจรนะคะตรงนี้หมอจะต้องอิงกับการตรวจของแพทย์ปัจจุบันก็คือผลการตรวจร่วมด้วยว่าตัวคนไข้เนี่ยพื้นฐานเป็นโรคอะไรมาตัวอย่างเช่นตัวคนไข้เป็นไวรัสตับอักเสบบีเริ่มมีภาวะตัวเหลืองตาเหลืองนะคะเราก็จะอิงให้ยาถ้าทางแพทย์จีนก็อาจจะลดภาวะการอักเสบของตับนะคะต้านไวรัสร่วมแล้วก็ให้การขับค่าเหลืองออกทางปัสสาวะก็จะทำให้ตัวคนไข้เหลืองน้อยลงนะคะหรือว่ามีภาวะเหลือง ที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ
ตอน 1-2 เดือนเรารู้สึกตัวว่ามันดีขึ้น แล้วก็ขับถ่ายอะไรปกติ แต่ที่พอผ่านไป 1 เดือนคุณหมอทางนู้นนัดก็ไปตรวจเลือดไปตรวจอะไรมันดีขึ้นหมดเลยค่ะ คุณหมอที่นู่นก็เลยแปลกใจว่าไปทำอะไรมา
ผลการรักษาดีขึ้นมากเลยค่ะแบบว่าคือทานยากับคุณหมอขวัญตั้งแต่เริ่มมารักษาประมาณเดือนตุลาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะท้องอืดอาการท้องอืดแทบจะไม่มีเลยค่ะเพราะว่าเราปฏิบัติตัวตามที่คุณหมอบอกก่อนที่จะมาที่นี่จะเหลืองกว่านี้เยอะมากค่ะหน้าเหลืองตัวตาเหลืองอะไรอย่างนี้เลยอะค่ะ
มาหาหมอที่นี่ได้หลายเดือนแล้วนะคะ แต่พอมาทานยาแล้วรู้สึกได้เลยว่าหิวข้าว แล้วก็ทานข้าวได้เยอะมาก จากทำงานที่ว่าแลเหนื่อยก็ไม่เหนื่อย มันรู้สึกไม่ปวดไม่อะไรแบบเนี้ย เมื่อก่อนนี้จะรู้สึกปวดเมื่อยมาก แต่ตอนนี้ไม่เป็นค่ะ
หมอแนะนำว่าเวลาที่เป็นโรคกลุ่มดีซ่านโรคตับโรคอะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะไม่ควรที่จะหาซื้อยารับประทานเองเนาะควรได้รับการดูแลจากแพทย์ที่มีความชำนาญเฉพาะด้านให้ได้รับยาอย่างถูกต้องไม่ว่าจะเป็นยาปัจจุบันหรือว่ายาสมุนไพรเองก็ตามนะคะหมอแนะนำว่ารักษาอย่างถูกต้องถูกที่ถูกทางถูกเวลานะคะกับหมอที่ถูกคนก็จะดีค่ะ